สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ สกายมักเลาะอีกแล้ว ไอ้เปลี่ยนชื่อใหม่เด้อค่ะ พอดีป้าแจ๋วว่ามันเอิ้นยากว่าซั้น มันเอิ้นยากเปลี่ยนชื่อใหม่ซะเพิ่นว่า ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นสกายมักเลาะเด้อค่ะ แต่ก่อนน่ะเป็นสกายชอบเที่ยวนะคะป้าแจ๋วว่ามันเอิ้นยาก เปลี่ยนใหม่ซะอาว่าซั้น ก็เลยได้เปลี่ยนใหม่เนาะค่ะบัดนี้ เป็นสกายมักเลาะเด้อค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ มื้อนี้ จักจะพาไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะ กดติดตามไว้เด้อค่ะ จะพาไปเบิ่งว่าจะเราจะไปไสแหน่ ไปเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อค่ะ ไปไปเลยไปกันเลยเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้อง พาไปเบิ่งของแปลกค่ะ ไปกันเลยเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง นี่เด้อค่ะชื่อร้านเพิ่นทุ่งเงินว่าซั่น ไปเบิ่งไปเบิ่งจะมี จะมีร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟ นี่นะคะ นี่ค่ะ
มันเป็นที่อิ่มครับ
ค่ะพี่น้อง พาไปเบิ่งของแปลกค่ะ นี่เด้อค่ะ ทัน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  นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ค่ะเนี่ย บัวกระด้งเด้อค่ะคือเอิ้นบัวกระด้งเด้อค่ะนี่พี่น้อง มันจะบ่ค่อยมีนะคะมันจะหาเบิ่งยากนะคะ นี่ค่ะจะเป็นอันนี้เป็นร้านกาแฟร้านกับข้าวนะคะ อันนี้เป็นร้านกับข้าวนี่นะคะร้านกับข้าว แล้วตัวนี้จะเป็นร้านร้านกาแฟนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาย่างเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง บัวกระด้งบัวกระด้ง นี่เด้อค่ะนี่เด้อค่ะ นี่จะเป็นหม้องนั่ง ชิลๆร่มเย็นดีนะคะนะ ซื้อกาแฟเข้ามานั่งใต้ค่ะ จะนั่งไป บัวกระด้ง นี่แหละค่ะพี่น้อง เอิ้นบัวกระด้งเด้อค่ะนะ อู้มันกำลังอันนี้ใหม่ตัวน่ะมันกำลังออกใหม่ตัวน่ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะน่ะ
ใบอ่อน
มันกำลังอันเกิดใหม่ค่ะนะ บัวกระด้ง เห็นไหมค่ะ เห็นไหมค่ะพี่น้อง เห็นไหมค่ะ ของค่ะโซนพุ่นมันจะเป็นหม่องเซลฟี่ มันจะเป็นหม่องเซลฟี่ไว้ เห็นค่ะ บัวกระด้ง นี่เด้อค่ะ มันจะชื่อร้านทุ่งเงินเนาะค่ะมันจะก่อน ก่อนจะเข้า ก่อนจะฮอดยางตลาดเนาะค่ะเนาะ เส้นยางตลาดขอนแก่นยางตลาดเนาะค่ะ ค่ะพาย่างไป เบิ่งอีก อุ้ย เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งรอบๆเนาะค่ะ ไปดูรอบๆ ค่ะ เห็นไหมค่ะตรงนั้นโซนนั้นจะเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟ โซนนี้จะเป็นร้านกับข้าว เป็นร้านกับข้าวเนาะค่ะ ร้านกับข้าวเท่ากับ นี่แหละค่ะหม้องนั่ง เราจะเฮ็ดหม้องนั่งไว้นั่งกินข้าวนั่งเซาเมื่อยเนาะค่ะนั่งกินกาแฟ นี่เด้อค่ะพาย่างไปเบิ่ง นี่นะคะมันจะมีหม้อง นั่งเซลฟี่พร้อม ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง หม้องเซลฟี่ จะมีเป็นสะพานพร้อมเนาะค่ะนี่พี่น้อง เป็นสะพาน นี่ค่ะ สะพาน สะพานแขวนแล้วก็ ย่างข้ามได้ค่ะ ย่างข้ามได้ ไปเซลฟี่ได้เด้อค่ะ โอ้ยโอ้ย คือสั่นแท้ล่ะพี่น้อง <laughs> เสียวเสียวเสียว <laughs> โอ้ย สะพานแขวน เอิ้นสะพานห้อยบ่ค่ะพี่น้องนี่โอ้โอ้เสียวเสียวเสียว นี่ค่ะหม้องเซลฟี่เพิ่นแต่ข้างนี้น้องนี่จะเป็นหนองบัวแดงเนาะค่ะนี่ เป็นหนองบัวแดง หม้องเซลฟี่เพิ่น ค่ะมามาตรงนี้ก็เป็น หม้องกระท่อม นั่งชมวิวเนาะค่ะนี่กระท่อมนั่งชมวิวบ้าน พาย่างไปเบิ่งอีกข้างข้างหนึ่งเนาะค่ะ กระท่อมนั่งชมวิว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สกายมักเลาะเด้อค่ะ พอดีเปลี่ยน เปลี่ยนชื่ออั่นช่องใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าอั่นป้าแจ๋วเพิ่นว่า มันเอิ้นยากเปลี่ยนใหม่ซะว่าซั่นก็เลยได้เปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ เด้อค่ะเป็นหม้องเซลฟี่ ก็เลยได้เปลี่ยนใหม่เป็นอั่น สกายมักเลาะเด้อค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตาม ให้แหน่นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ เบิ่งบัวบัวบัวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพี่น้องโอ้ยเสียวเสียว นะคะหมองเซลฟี่ พี่น้องเห็นบ่ค่ะบัวกระด้ง ก็รู้สึกว่ามันจะ มันจะจะแก่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง บัวนี่จะแก่แล้วมันก็มันจะเปื่อยอยากเน่าแล้ว นี่ค่ะตัวตัวมันอันนี้ใหม่ ตัวมันอัน อันกำลังบานแล้วค่ะเนี่ย ตัวนี้แล้วก็ตัวตัวน้อยๆนะคะตัวสีเหลืองนะคะนะ กำลังอันปรุงใหม่แล้วค่ะ สีเหลืองสีชมพูนะคะนะสีชมพูกำลังบาน ค่ะเป็นอันนี้ซุ่มนี้มันพวกนี้มันอยากเปื่อยแล้วค่ะมันมันโดนแล้วมันจะเฒ่าแล้วค่ะนะ นี่ละค่ะ มันจะมีเป็นตุ่มๆก็มีค่ะคุณ อยู่ที่ไกลมันค่ะ กำลังกำลังอันเป็นตุ่ม กำลังจะบานเนาะค่ะ น้อยๆหนึ่งค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ละค่ะ แต่ส่วนมากมันจะเปื่อยอยากเน่าแล้วค่ะนี่มันโดนแล้ว นี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ อยากเน่าแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นใกล้ๆค่ะ แต่มันกำลังบาน นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนี่ กำลังบาน โอ้แบบงามเลย กำลังบานแล้วค่ะดอกนี้ เดี๋ยวค่ะไปเบิ่งอีกเป็นหนองหนึ่งเนาะค่ะ ฝั่งตรงข้ามกัน โอ้หนองนี่คืองามแท้ นี่เนาะค่ะอีกหนองหนึ่งอยู่ตรงข้ามกัน มันจะหลายกว่ากัน นี่นะคะ แต่มันก็จะแก่หลายแล้วเนาะ ตัวอันบานใหม่ก็มีค่ะนะ นี่นะคะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ สกายมักเลาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ